ค,คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกิแบงรัฐบาลไม่สนับสนุนการพานันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้มาตามคุณยายนะยคุณยายชุดขาวนะคุณยายชุดขาวนะครับมางวดก่อนนะครับคุณยายโทรเลขมีคนทรก,กับยายนะครับวันนี้ก็มาแก้บนให้นะครับมีเอฟซีมาให้แก้บนนะค,คุณยายชุดขาวนะวนนถูกสามตัวตรงๆเลยนะครับ มางแก้บนนะครับมาดูว่ายายดแก้บนไปไหนครับางมือกองเลยบอสุดยอดสุดยอดดูมือกองก่อนนะครับดูันเอิ้นมือกอ,อ,องมาคุณยายก็จะแก้บนสามตัวตรงตรงบนไหมเครับมากเตาคนละที่มือกลองับมือกลอง,อ,ลอ,งอ่าเราลองทบสอบมันดังดีไหม โอใ้ใช้ได้ใช้ได้ไดูฮะการล้ำแก้บนมยายไม่มีอะไรเลยง่ายๆเลยครับไม่ต้องใช้เพลงน่กจลองเอา,อม,า,ามา,ามา,ารหักแล้วขอล้ำแก้กบนขอให้สิ่งศักดิ์สิสทธิ์ในสลรรโลกจงโนดนมันดาน ทุกคนขอขายให้ได้ชมครวามมากฝาขนานแะยายขอแก้บนตามสัญญาไว้เลยนะนยายัาบยายะครับยายครับยายหน่อยอากโลเชียมข้างหน้านะครับลง สามตัวตรงต,ตรงครับยายมาทำแค่บนนะครับคุณผู้ชมถูกเลขนะครับลูกลูกก็ถูกเลขสามตัวตรงตรงเลยครับ มือกลองมือกลองมือกลงองกลอง,ลงราคาแพงมากอย่างไรได้แก้บนนิดหน่ยอบบนนยก็เอามาทับคุณยายนะฮะสบายใจแล้วให้เราเบิ้มทั่วบุกลาเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนยายยายยายมาจากไหนครับ จากอำเภอโนนนารายอำเภอโนนนารายบ้านหนองเทพตำบลหนองเทพบ้านหนองเทพตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์คุณยายมาแ่บนอะไรถึงได้มาแ่นบ,นนบนหลานสาวเขาเขามาขอแล้คเขาพูดไม่เป็นเขาให้ยายบนแล้วก็เขาเป็นคนจุดธูปขอ,อแล้วยายก็บนว่าถ้าเขาถูก ยายจะมาลัมให้เลยโอ้ถูกเองถูกกี่ตัวยายเขาถูกถูกเยอะไหมตัวสามอันนี้ไม่ได้ถามเขาอถูกสามตัวไม่ได้ถามเขาสองตัวเขาก็ถูกสามตัวเขาก็ถูกเพราะมันถูกต้งสามตัวเลยที่ให้าปครับเอ้ไดตั้งแต่วันที่หวยออกยายชวนเขามาเขาบอกว่าเขาจะมาขออีกสักสองสามงวด ก็จะพายายมาแก้บนเมื่อคืนนี้เขาไป่บอกว่าไม่ได้เขาบอกว่าตาฉียายมานี่เลยตาซีตาซียายมีท่านเนี่ยเขาบอกว่าไปเลยวันนี้ก็วันพระด้วยว่าเขากลัวยายผิดสัญญาไงไปเข้าฝันได้ไหมคุณยายใช่เมื่อคืนเออก็เลยหาคนที่สับรถพามาถอน ไม่เจอดจให้หลานขามาเอาละทุกทุกคนขอให้รวยรวยซะขอให้รวยทุกคนทุกคนนะลูกดูดูดูตู้ขี่หนูเลขไหนยายนอนทักไปตรงไหนล่ะทูกมาแล้วเลขเจ็ดไหนยายชี้หน่อยไหนเนี่คุณยายชี้หน่อยชี้หน่อยจ้ะทูบตัวไหนของคุณยายเขาปัดตัวไหนน่ะของคุณยายนี่ดูดูดูยายไม่เห็นเจ็ดเจ็ดมาแล้วล้มตัวนั้นลงหน่อยครับล้มหกหนึ่งล้มไหน นึ่งหกถ้าหล่นหล่อมหนึ่งหกออกไหมเอาเอาเอาของยายเออเออข้อห้อยตัวเดียวแล้วของยายตัวไหนเราคล้องขุนหอยนะตัวไหนของคุณยายในของยายนี่ครับนี่ครับมาแล้วเลขเจ็ดเลขเจ็ดตัวนี้นี่ครับมาติดตัวเดียวก่อนครับโอ้ยังสองรอบนี่ พอดีเลยเลขจ้าเออยายเอาอีกรอบหนึ่งรอจนอีกรอบรอบเดียรอจนเลขมาก่อนเนาะยายโอรอบเดียวมาตัวเดียวครับเอาอีกสองรอบรอบหนึ่งไมือกลองครับกลองมือกลองไปแล้วมือกลองไปไหนแล้วฮ่ามือกลองยังอยู่มือกลองยังอยู่นึ่อ่ามือกลองจ้างเดี๋ยวจ้างเครื่องดื่มหนึ่งขวดนะมือกลองให้แน่นๆก็แล้วกันร่ำรวยทุกคนทุกคนนะ ยายไม่ซื้อหรอกเออเพราะว่าได้พอแล้วยายเจ็ด่ปีอ้สิบี่ปีย7เจี่สี่ปีนังนู้นเลยก็ได้เจ็ดสปีได้เมาแล้วจะมาส่แล้วเนี่ยนะเจ็ดสี่ไอ้ีอกรออกมงกลองมือกลองติดเลย รนะครับตัวแรกเจ็ดมาแล้วเจ็ดมาแล้ว สี่หอายุของท่านบรีนะท่าห้าเนี่ยถเดือนพษภารจ็ดล้วอายุโอ้โหสองแล้วครับเจ็ดสองเลยออกิโลครับเจ็ดสองพี่ใหญ่พักคนก่อนครับโยนนู่นใช่ไหมใหญ่ ชมนะครับคุณยายชุดขาวนะครับคุณยายชุดขาววัยอายุ74ปีนะครับท่านแข็งแรงมากนะครับมารําได้74ปีแล้วมารำแก้บนนะมารำแก่บนที่ลักกิโลแห่งนี้แล้วคุณผู้ชมนะครับติดตามกดแชร์ไ์ทางเพจผมซับพิณพาวก็ช่องยูทูบผมซับพิานกนะครับคุณผู้ชมนะครับติดตามเลขลักกิโลฮะเยลยตัวหนึ่งอยญ่อีกรอบหนึ่งนิดนึงเลยตัวหนึ่ง กยยายดูก็ไม่อยากดูนะตัวนตัวที่เด่นที่สามงมสาตัวนะครับรำสามรอบสามตัวตัวที่สามครับยายรำสามรอบปสามตัวเลยฮะทุ อึอึพี่โทษด้วยครับพี่เมย์ <laughs> <laughs> โอ้737 <Four>, นุ่งรถจังยายมาชี้เรียกตัวเองสิยายห้องให้แล้วบอไู้หองให้ยายนั่งเรียบเรียบเลยยายนั่งเยบเเ็บเลเจ็บเจ็บนม่อยวเบเลูกะยายนั่่าบ

เจดสามอะไรยายเจ็ดสามไหมเจ็ดสามอะไรนทำไมเนื้อยายดูก่อนอ๋อเสียงายเสียงดังเจ็บอกลมกมึงกลมมึงกับวตุ้เอนยายหมดังดังเนื้อเอาเจ็ฮะเอาที่ยายเจสามเจ็ 737อะไรนะยายไม่ได้ยินเขาบอกว่าบนได้ยินยาย737ก้มยกได้7อายุยาย74อายุยาย74ได้ไหมเลเลขที่ก็เจด้วยใช่เจโอ้ยเสีมาเจหลายแท่ไม่รู้รอกยายชอบไม่ยายเนี่ยชอบไม่เล่เนี่ ก็ยายไม่ได้เล um, ่นเป็นเลขไปจําตัวยายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหละเลขเดเพราะว่าเกิดาเลขที่เจ็ดตอนนี้อายุเจตอนนี้อายุ7จ็ดสิบสี่ได้หวยเจ็สามเจ็ดเจ็ดสาเจ็ดมเจ็ดแล้วก็แล้วก็ูหนึ่งงูชิหน่ง ละลาทุกคนทุกคนด้วยนะจะกลับแล้วอาบุญเปียกเรียบร้อยขอให้ฝากกันนะทุกคนทุกคนขอให้รวยทุกคนทุกคนนะยายรวยแล้วยายไม่ซื้อหรอกลูกยายยยารวยแล้วอธิษฐานตั้งตเจ็ดปีแล้วที่ไม่เคยซื้อมาก่อนโอ้ยสบายเลยมีเท่าไหร่ทุ่มไปเลยทุ่มไปเลยเข้าตลอดใช่ไหมยายลอตเตอรี่ เือละทีละยี่สิบใบบางทีก็ถูกสองใบแต่รางวัลที่ที่สามที่ห้าที่หนึ่งยังไม่ได้จะได้ตอนนี้ละมากแต่แต่ยายไม่ซื้อหรอกขอให้ทุกคนรวยๆที่มาที่นี่ขอให้สิ่งศักพิ์ช่วยลูกช่วยหลานที่เข้ามาขอก็ให้ได้ทุกคนให้รวยทุกคน ยายด้วยเนี้ยไปแม่ลูกจาสาธุสาธุ yeah, <church. S 3> <yeah. S 1>